โดยหากระยะเวลาโครงการมากขึ้น วงเงินที่ใช้ก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ คลังเล็งเพิ่มวงเงิน เพิ่มเวลาในการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่ บัตรคนจนกลุ่มเปราะบาง ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับในช่วงนี้รัฐบาลกำลังจะเข็นมาตรการเยียวยาในรอบต่อไปออกมานะครับ และในวันนี้ผมก็มีข่าวดีเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าในการเยียวยาในรอบนี้ กระทรวงการคลังนะครับกำลังเล็งจะทำการเพิ่มวงเงินให้นะครับ รวมทั้งเพิ่มเวลาในการใช้สิทธิ์ด้วย เรียกว่าถ้ามาตรการคนละครึ่งเฟสสี่ได้มากเท่าไหร่นะครับ บัตรคนจนกลุ่มเปราะบางก็จะได้ตามมา เพราะว่า สาม กลุ่มนี้ตอนนี้รัฐบาลเขาจะเยียวยาเป็นแพ็กเกจเหมารวมนะครับ ทั้ง สาม กลุ่ม สี่สิบสี่ ล้านคนนะครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์นะครับคลังเล็งเพิ่มวงเงินเวลาในการใช้คนละครึ่งเฟสสี่ ข่าวของวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า ขณะนี้กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ โดยนอกจากขยับระยะเวลาการเริ่มโครงการให้เร็วขึ้น จากวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ยังจะพิจารณาเพิ่มวงเงินมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท และขยายระยะเวลาการใช้ออกไปจาก สอง เดือนเป็น สาม หรือ สี่ เดือน ซึ่งการเพิ่มระยะเวลาการใช้สิทธิ์ของโครงการนั้นจำเป็นต้องเพิ่มวงเงินด้วย เพื่อให้สอดคล้องกัน ส่วนจะเพิ่มวงเงินต่อคนเท่าใด รวมถึงระยะเวลาเท่าใดนั้น ต้องรอผลสรุปของคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการคนละครึ่ง ให้ได้ข้อยุติก่อน คาดว่าจะมีข้อสรุปเร็วๆนี้ การขยับเวลา การเพิ่มวงเงิน และเพิ่มเวลาการใช้สิทธินั้น เพื่อแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของประชาชน ในยุคสินค้าราคาแพง ซึ่งโครงการคนละครึ่ง ถือว่าประสบความสำเร็จ ทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ ทั้งโรงงานอุตสาหกรรม วิสาหกิจชุมชน เศรษฐกิจฐานราก เพราะฉะนั้นเงินจะมากหรือจะน้อย ต้องพิจารณาตามความจำเป็น เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศ นี่นะครับจากที่ท่านรัฐมนตรีให้ข้อมูลนะครับ ว่าจะมีการเพิ่มโครงการคนละครึ่งให้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ระยะเวลาใช้สิทธิ์จาก สอง เดือนก็จะกลายเป็น สามถึงสี่ เดือนนะครับ ซึ่งถ้ามีการขยายมาตรการคนละครึ่งอย่างที่พูดไว้นี้นะครับสำหรับกลุ่มบัตรคนจนกับกลุ่มเปราะบางก็จะได้อานิสงส์ตามมาด้วยนั่นเองนะครับ เพราะที่ผ่านมาถ้ามีการเพิ่มให้กับมาตรการคนละครึ่งก็จะเพิ่มให้กับกลุ่มบัตรคนจนกับกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งสามกลุ่มนี้ก็ยังต้องลุ้นนะครับ ว่าตกลงแล้วเขาจะเพิ่มให้หรือไม่นะครับ แต่ท่านรัฐมนตรีก็คือกำลังพยายามจะเพิ่มให้นั่นเองนะครับ นายอาคมกล่าวว่ามาตรการคนละครึ่งผู้ได้สิทธิ์เดิมประมาณ ยี่สิบแปด ล้านคน มาตรการคนละครึ่งเป็นแพ็กเกจพร้อมกับการให้วงเงินเพิ่มเติมกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคน และกลุ่มเปราะบาง สอง ล้านคนพร้อมกันในครั้งเดียว นี่นะครับ ตอนนี้ สาม กลุ่มนี้ สี่สิบสี่ ล้านคน เรียกว่ารัฐบาลเวลาพิจารณาจะพิจารณาเป็นแพ็กเกจนะครับ ทั้ง สาม กลุ่มเลย ไม่อยากให้มองว่าโครงการคนละครึ่งเฟส สี่ จะใช้เงินในการดำเนินโครงการมากขึ้นหรือน้อยลง เพราะหากพิจารณาตามภาวะเศรษฐกิจต่างๆแล้ว สถานการณ์ยังคงอ่อนไหว ก็มีความเป็นไปได้ที่ระยะเวลาดำเนินโครงการจะมากเดือนขึ้น แต่หากเศรษฐกิจเริ่มแข็งแรงขึ้นโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ระยะเวลาดำเนินโครงการก็อาจจะลดลง ทุกอย่างสามารถยืดหยุ่นได้ โดยหากระยะเวลาโครงการมากขึ้น วงเงินที่ใช้ก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว รายละเอียดทั้งหมดกำลังประชุมกันอยู่ ต้องรอสรุปอีกที นายสันติกล่าว ทั้งนี้มองว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาวะเช่นนี้ มาตรการที่จะมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือการช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพให้ประชาชนซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้ดำเนินการผ่านมาตรการคนละครึ่ง ซึ่งมีประชาชนได้ประโยชน์กว่า ยี่สิบแปด ล้านคน ช่วยให้การบริโภคของประชาชนโดยเฉพาะในระดับฐานรากดีขึ้น นี่ก็เป็นคำยืนยันจากกระทรวงการคลังนะครับ ทีนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าตกลงแล้วจะเพิ่มให้หรือไม่นะครับ แล้วก็ถ้าเพิ่มแล้วก็จะเพิ่มให้เท่าไหร่นะครับ เรียกว่าถ้าเพิ่มก็เฮกันทั้ง สี่สิบสี่ ล้านคนนะครับครม.เคาะแล้วมาตรการลดค่าครองชีพวงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท บรรเทาปัญหาสินค้าแพง นี่นะครับ เนื่องจากตอนนี้ปัญหาสินค้าราคาแพงนะครับ รัฐบาลก็เลยได้มีการเคาะมาตรการใหม่ออกมาสดๆร้อนๆ จากการประชุมครม.ครั้งที่ผ่านมานี้เองนะครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์นะครับ ข่าวของวันที่ สิบแปด มกราคม หกห้า นะครับ มติครม.อนุมัติงบกลางวงเงินรวม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ ดันโครงการพาณิชย์ลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ช่วยประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะเวลา เก้าสิบ วัน นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ อนุมัติเงินงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท เพื่อดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ในราคาประหยัดให้แก่ประชาชนได้อย่างทั่วถึง รวมทั้งเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและการบริโภค ซึ่งจะก่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น สำหรับรูปแบบของโครงการจะเป็นการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพให้แก่ประชาชน ในราคาประหยัดระยะเวลาดำเนินการ เก้าสิบ วัน โดยมีรายละเอียดดังนี้ ก็คือ หนึ่ง กิจกรรมบริหารจัดการจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางจำหน่ายโดยจัดหาสถานที่จำหน่ายและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพผ่านช่องทางอาทิการจำหน่ายผ่านบริเวณร้านสะดวกซื้อห้างท้องถิ่นหรือตลาดพื้นที่สาธารณะหรือลานอเนกประสงค์และสถานีบริการน้ำมัน รวมจำนวนไม่น้อยกว่า สามพัน จุดตามแหล่งชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและภูมิภาค เจ็ดสิบหก จังหวัด และการจำหน่ายผ่านรถโมบายจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คันตามแหล่งชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล แล้วก็ สอง กิจกรรมการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพเพื่อจัดหาและจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพตามชนิดปริมาณและราคาตามที่กรมกำหนดเช่นสินค้าเกษตรเนื้อไก่ไข่ไก่สินค้าอุปโภคบริโภคเป็นต้นจากสมาคมหรือผู้ค้าปลีกหรือผู้ค้าส่งหรือซัพพลายเออร์ในพื้นที่เพื่อจำหน่ายในจุดจำหน่ายนี่นะครับสำหรับแต่ละจังหวัดนะครับก็ต้องตามข่าวของแต่ละจังหวัดของท่านนะครับว่าจังหวัดของท่านเขาจะมีการจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อไหนบ้างหรือตลาดไหนบ้างหรือห้างสรรพสินค้าของจังหวัดท่านนะครับหรือลานอเนกประสงค์ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันนะครับ ท่านต้องติดตามข่าวของจังหวัดของท่านเองนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นกรุงเทพกับปริมณฑลเขาจะมีรถโมบายให้ด้วยนะครับประมาณห้าสิบคันเรียกว่าผ่านไปถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับแล้วก็สามกิจกรรมการประชาสัมพันธ์เพื่อดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบในวงกว้างผ่านสื่อต่างๆรวมทั้งจัดกิจกรรมรณรงค์กระตุ้นการบริโภคโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะช่วยลดภาระค่าครองชีพและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า และภาวะการปรับราคาสินค้าขึ้นอย่างต่อเนื่องจากโรคระบาดในสัตว์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอีกทั้งจะเป็นการเพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันในราคาประหยัด ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ในขณะนี้นายธนกรกล่าวนี่นะครับโครงการนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับค่าครองชีพสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยนะครับโดยเฉพาะราคาหมูไม่เคยมีราคาเท่านี้มาก่อนนะครับมาตรการนี้ก็จะช่วยท่านได้ในระดับหนึ่งนะครับก็อย่าลืมติดตามข่าวสารในพื้นที่ที่ท่านอยู่อาศัยนะครับว่าเขาจะมีการนำสินค้ามาจำหน่ายจ่ายแจกที่ตรงไหนบ้างนะครับ